คนรักอาหารอิตาเลียนต้องห้ามพลาดร้านนี้เลยหรือว่าอาหารอร่อย
บอก
แถมไวป์ดีมาก ได้ feel เหมือนเราเนี่ยได้ไปนั่งกินอาหารที่ประเทศอิตาลีเลยอะและที่นี่นะครับก็คือ Vento Di Mare ร้านอาหารอิตาเลียนดั้งเดิม ซึ่งเขาจะเสิร์ฟเมนูพรีเมียม ตั้งแต่เมนูเรียกน้ำย่อยจนถึงอาหารจานหลักชั้นเลิศเลย แถมเขายังมีพาสต้าเส้นโฮมเมดที่การันตีด้วยรางวัลชนะเลิศระดับประเทศ และเขาก็ยังมีเมนูของหวานอีกด้วยนะ ซึ่งภายในร้านของเขาเนี่ยก็จะมีทั้งโซนบาร์ที่ให้เราเนี่ยได้มานั่งชิลๆกัน หรือจะเป็นโซนด้านในที่ตกแต่งมาอย่างเรียบง่ายและก็หรูหราบรรยากาศเนี่ยเหมือนเราได้มานั่งอยู่ที่ชายฝั่งทะเลภาคใต้ของอิตาลีหรือ Amalfi นั่นเองสำหรับเมนูอาหารของทางร้านเนี่ยนะครับก็คือมีให้เลือกเยอะมาก จากฝีมือเชฟชาวอิตาเลียนแท้ๆเลย ที่เขาเนี่ยจะพิถีพิถันในเรื่องของการคัดเลือกวัตถุดิบที่มีความสดใหม่ในทุกวัน จากทั้งในประเทศแล้วก็นำเข้ามาจากอิตาลีโดยตรง ส่วนเมนูที่บอมชอบเป็นพิเศษเนี่ยก็คือพาสต้าครีมซอสเห็ดทัฟเฟิลจานนี้เลย ซึ่งเขาเนี่ยจะใช้เส้นโฮมเมดแบบปั้นมือ แล้วก็หอมกลิ่นทัฟเฟิลมาก รับรองว่าอร่อยถูกใจคนรักพาสต้าแน่นอน ส่วนแซลมอน lover นะครับก็ต้องห้ามพลาดทาโกะสาหร่ายแซลมอนอันนี้เลย คือแต่ละเมนูของเขาเนี่ยคือมีความครีเอทีฟสุดๆ จานอื่นๆเนี่ยนะครับก็คือน่า eat ทุกจาน โดยเฉพาะอาหารทะเลเนี่ยนะครับบอกเลยว่าสดใหม่มาก ปิดท้ายวันนี้นะครับกันที่ของหวานทั้งพานาคอตต้าแล้วก็ทีรามิสุที่บอกเลยว่าอร่อยถูกใจสายหวานแน่นอนสำหรับใครที่กำลังมองหาร้านสำหรับดินเนอร์กับเพื่อนๆและครอบครัวเนี่ยหรือว่าจะชวนแฟนมาเดทเนี่ยก็ขอแนะนำที่นี่เลยครับ รับรองว่าจะต้องประทับใจอย่างแน่นอนครับ